สารวินสารวนทนทานซ่าน เรื่อยรัดฉานรัดกยา รัดกะเหลี่ยง ผ่านยวมเมยดูแล แม่เสลียง ลัดเลี้ยวเลี้ยงเมาะตะมะ มิ่งรัดมอน หลากใบไม้ซบหน้าซ่อนมาด้วย ใบหนึ่งช่วย นำทางพรางหลบซ่อน ใบหนึ่งรอยกระสุนยังอุ่นร้อน ใบหนึ่งช้อนลิ่มเลือดระอุแดง ร้อยครอบครัวบ้านสลัมถูกย่ำรื้อ สิบหลังคือผู้มาอยู่ผู้มาแย่ง บ้านกลางเมืองโผผุด สุดแสนแพง ใบไม้แห้งปลิวโปรย โหยจุนเจือ ถูกลดชั้นลดชนเรียกคนใช้ เขาเลี้ยงไว้ข่มขู่ ดูเชื่องเชื่อ คือมนุษย์ในนิยาม ความคลุมเครือ ตกเป็นเหยื่อ เป็นทาสอีกชาติชน บนศาลาสิบเหลี่ยม เอี่ยมสะอาด เพื่อนร่วมชาติคับคั่ง นั่งคุย บ่น ห่วงองซานซูจี ที่ทุกทน ทั้งกังวลมะขินหาย หลายวันแล้ว เห็นตำรวจ ลายล้อมพร้อมตรวจค้น เห็นผู้คนวนวิ่ง ยิ่งใจแป้ว ต่างซอกซอนซ่อนหัวในรั้วแนว เสียงแว่วแว่วเพื่อนโชคร้ายวายชีวิน ฆาตกรรมเลือดนองสยองขวัญ คนโจษจันใครหนาฆ่ามะขิน เจ้าทิ้งเรื่อง ทิ้งร่าง ต่างแผ่นดิน ทานน้ำตาบาริน เล่าเรื่องนั้น มะขินคือเด็กสาวชาวพม่า ที่แกร่งกล้าข้ามแดนคับแค้นขั้น กำแพงปืนรายรอบเป็นกรอบกัน ไม่อาจกั้นความแกร่ง แห่งหัวใจ มะขินเอ๋ยมะขิน ฝันสิ้นเศร้า ฟากนั้นเจ้าทุกข์ยากมากเพียงไหน ฟากนี้เจ้าทุกข์ยากมากกว่าใคร ทั้งชอกช้ำช่วงใช้ ตายทั้งเป็น คุณผู้ชายลวนลามหยามเกียรติยิ่ง คุณผู้หญิงสืบรู้เคี่ยนขู่เข็น ศพมะขิ่นซ่อนอยู่ในตู้เย็น ทุกลำเค็ญเช่นมะขิ่นเต็มถิ่นนี้ เปิดม่านหมอกบังตาเถิดอาเซียน หยุดขีดเขียนชั้นชนบนแผนที่ ลบเส้นแบ่งชาติพันธุ์บั่นเสรี สิทธิศักดิ์ศรี มนุษย์เรา ต้องเท่าเทียม